ติ๊กติ๊ก
จ๋า
ติ๊ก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 
ทำไมติ๊กติ๊กติ๊กทั้งวันเลยเจ๊หนูจะเปลี่ยนชื่อแล้วชื่อติ๊กเรียก
ทุกคนคะ ติ๊กอ่ะชื่อติ๊กอ่ะโดนเรียกทั้งวันโดนเฮียเรียกทั้งวันเลยติ๊ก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 
จุ๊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 
ติ๊กบอกว่าติ๊กจะเปลี่ยนชื่อแล้วนะคะ เพราะว่าโดนเรียกทั้งวันจะเปลี่ยนเป็นชื่ออะไรดี สาวเวิง
สาวผมที่บ้านมีแล้ว เอาอะไรดีลูซี่ลูซี่ลูซี่นะ
เปลี่ยนเป็นอะไรดี ชื่อลูซี่เหรอ นะคะ ตุ๊กติ๊กป้าติ๊กบอกว่าจะเปลี่ยนชื่อแล้วนะคะ เพราะว่าหน้าร้านยุ่งตลอดขายดีจริง ๆนะคะสำหรับ เจทีเค ข้างธนาคารธกสอำเภอโชคชัยนะคะจนพนักงานบอกว่า โดนเรียกบ่อยจะเปลี่ยนชื่อแล้วนะคะ อะไรก็ติ๊ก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 นะคะ นี่คือสินค้านะคะทั้งหมดนะคะ ที่คุณลูกค้าวิดีโอคอลจดออเดอร์มานะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ เรา
นั่น
จัดส่งสินค้ากันไม่ทันเลยนะคะ ตอนนี้ลูกค้าทักมารอคิวหน่อยนะคะ เพราะว่า ลูกค้าสนใจเยอะมากนะคะสำหรับธุรกิจของเรา เจทีเค นะคะ ทุกอย่าง 20 นี่คือสินค้าทั้งหมดนะคะที่พนักงานนะคะ เตรียมจัดไว้ให้นะคะ ที่จะไปส่งให้ลูกค้าฟรีถึงหน้าบ้านสำหรับลูกค้าอำเภอห้วยแถลงจักราชและคอนบุรีนะคะ เยอะแยะเลยนะคะ สั่งไว้ งานเยอะจนป้าติ๊กจะเปลี่ยนชื่อแล้วนะคะ
ซี่เลยนะคะลูซี่ลูซี่ลูซี่
ตกลงเปลี่ยนเป็นอะไร
ลูซี่ค่ะ
ลูซี่
ซี่ลู
แล้วบอกเฮียไม่ต้องเรียกแล้ว
ดูซี่
แล้วเต้ยล่ะ เต้ยโดนเรียกบ่อยไหม
เรียกจน สับขาหลอกแล้วผมบอก
เต้ยบอกว่าเต้ยก็โดนเรียก เต้ยก็โดนเรียกจน สับขาหลอกแล้ว เต้ยจะเปลี่ยนชื่อไหมเต้ย
ไม่เปลี่ยน
เต้ยบอกว่าชื่อนี้ดีแล้ว
แต่ถ้าไม่มีเฮียเรียกนี่ไม่มีสีสันในร้านนะคะ
ใช่ไหม
ใช่
ต้องเฮียเรียกเนาะ
เฮียเรียก
ติ๊ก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 
จ้าจ้า
เออ
เฮ้ย